Quadra kill.
เรียบร้อยจัดไปหนึ่งคิว เจอแล้วเจอแล้ว จัดไปอีก
Dominating.
มีอีกไหม เฮ้ยนั่นไงบอทอันนี้บอท อันนี้บอทอันนี้บอท วิ่งไล่บอทครับ สวีดัสสวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ JustButMe นะครับผมก็ เกม Free Fire ต่อนะครับ น่าจะเป็น EP ที่ 7 แล้วนะครับผม ก็ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ EP นี้จะมันหรือเปล่าครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
นี่ solo rank เหมือนเดิมครับผม ก็เล่นไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวฝีมือเราก็น่าจะพัฒนาไปเรื่อยนะครับหรือว่าจะแย่ลงกว่าเดิมก็ขออภัยด้วยนะครับมีอะไรก็แนะนำบอกกล่าวผมได้นะครับผม เราหาที่ลงเราลงในสนามกอล์ฟเหรอ ผมพูดดูก่อนปั๊บ มีตัวเยอะเนี่ย ตรงนี้ก็ได้ จะเจอใครหรือเปล่า จะเอ๋เปล่าเนี่ย อันดับแรกเราหาปืนก่อน เฮ้ยตกใจหมดมือลั่น ปืนเอานี้ดีกว่าปั๊บ อันนี้ไปด้วย นี่ดีกว่าละ มารวมกัน แต่ไม่สีทองเอานี้ดีกว่า อันนี้ออกปั๊บ บอทแล้วเนี่ย ผมว่าบอทแน่เลย อ๋อ เขายอมแพ้
Double kill.
คือเขาจะเล่นเกมใหม่นะครับท่านผู้ชม เขาเลยวิ่งมาให้เรายิงเฉยๆ โอเคผมสนองให้เรียบร้อยผมจัดการไป2ตัว อยู่นี้ก็ ไม่ให้เรายิง เจอใครหรือเปล่าเนี่ย นั่นไงเจอแล้วนะ วิ่งอยู่นู่น วิ่งอยู่นู่น วิ่งไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่นแล้ว กินไม่ได้วะ ตายไหม นี่ตาย
Triple kill.
เอาพี่น้อง โหดโหดเลยบอทหรือเปล่าวะ เสียดายใช่ไหมไป ชิบชิบ สับกระสุนก่อน ข้างหน้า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  บวกกันแล้วบวกกันแล้วเยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย เยอะเลยเยอะเลย ไหนๆมาทางนี้แล้ว
Quadra kill.
เรียบร้อยจัดไปหนึ่งคิว เจอแล้วเจอแล้ว จัดไปอีก
Dominating.
มีอีกไหม เฮ้ยนั่นไงบอทอันนี้บอท อันนี้บอทอันนี้บอท วิ่งไล่บอทครับ ได้ไหมเนี่ย ศูนย์หมดแล้ว วิ่งไวเหรอวะบอทอะ บอทวิ่งคนไวเลยกระสุนแป๊บเดียวหมดเลยกู อะไรไง บอทหรืออะไรวะ แล้ววิ่งหนีวะ วิ่งหนีเราทำไมวะ นี่เราก็สนหมดเนี่ย ไม่เข้าใจท่านผู้ชม ตอนนี้กูเสียเปรียบแล้ว ส่วนหมด <laughs> เชี่ย ส่วนหมดส่วนหมด อันที่ซุกแล้วอันที่ซุกแล้ว อันที่ซุกอันที่ซุก อันที่ซุกส่วนหมดส่วนหมด ทำนิดหน่อย หมดเลยแม็กนึง ไปไหนดีวะ ข้ามทะเลนี่ไปก็แล้วกัน ไม่มีใครมายิงเรานั่นเนี่ย ข้ามแม่น้ำไป อยู่ข้างหลังเราด้วยวะ เสียงไม่พอแน่เลย ง่ายมากเลย
Unstoppable!
สุนหมดวะ แล้ววิ่งหนีทำไมวะน่ะ เดี๋ยวเก็บปืนอยู่เก็บศูนย์อยู่ใจเย็นดิ ศูนย์หมดอีกแล้ว ปืนกระสุนมากเลย บอทตัวนี้มันไม่ตายสักทีวะ ตายสักทีเถอะบอทตัวเนี้ย
Rampage!
ยิงไปไหนแล้วนี่ไงตัว
Killing spree!
เอาดิ
Killing spree!
บอทตัวนี้ไม่รู้เลยไล่ไม่หมดละตอนนี้
Killing spree!
ไล่ไม่หมดเลย ไล่ให้หมด ตกใจหมดเสียงเอฟเฟกต์ เก็บหมดเลยแล้วอยู่ เราอยู่3ตัว เดี๋ยวเราด้วยตัวหนึ่ง ไปไหนวะ ตกใจหมดโอ้โห แวบไปแวบมา เหลืออย่างหนึ่งแล้วเราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าวันนี้แหละ หลบอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเรารอนี่ก่อน สลับอันนี้วะ สลับแม่งไง ตัวนี้ครับ เยอะกว่า วิ่งเข้าวงดีกว่า อ้าวชนะเฉย แสดงว่าอยู่นอกวง เกมใสๆครับเกมนี้ได้ที่หนึ่งครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ EP นี้ก็ไม่มันเท่าไหร่แต่ก็ได้ MVP นะครับผม ไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับ